อันแน่ เฮ้ย ตั้งใจยิงอีกคนนึง โอ๊ยเดี๋ยว
Be the chosen one.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเลอีกแล้วในเกม Free Fire เดี๋ยวจะมาไต่แรงกัน ไปเลย let's go เมื่อกี้ไปอุ่นเครื่องหมาป่าเดียวดายมา EP ที่แล้วนะคะ ใครที่ได้ดู แพ้แบบยับเยินมาก ใครมีเทคนิคดีๆนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกเลยได้เลยนะคะ มีน้องๆหลายคนก็คอมเมนต์สอนมาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปพัฒนาเรื่อยๆนะ เฮ้ยโอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเกือบตายเนี่ย อยู่ไหนยังอยู่ข้างบนอยู่ปะ ไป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  ยิงฉันเหรอ อีกคนเดียวแล้ว วิ่ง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  ไม่ได้ไม่ได้ ฮิฮิ สุดยอดเลย ยิงจากข้างหลัง มารอบที่สองค่ะทุกคน
That was fast, just like me.
ไปไปไป ขวาหนึ่ง ไม่กล้าไปเลย จะรู้ไหมเนี่ย อันแน่ เฮ้ย ตั้งใจยิงอีกคนนึง โอ๊ยเดี๋ยว เอาชนะเลย ตั้งใจยิงอีกคนหนึ่งทุกคน
Hooray! That was fast! Just like me.
มา ไปค่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวเปิดจุกซะแล้วฉัน ลงไปสิจ๊ะ โอ้โห อุ๊ย กดไม่ทัน สุดยอด เพื่อนนะสุดยอด
Hooray! That was fast! Just like me.
โอเค เดี๋ยวเราจะตามคุณชายท็อปไปนะคะ เพราะว่าเขาได้ที่หนึ่ง เผื่อแบบจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง เป็นตัวถ่วงแล้วสิ มาเด้ อยู่ไหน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  นางลงมาได้ยัง ฟุกอะ <laughs> ยิงมั่วๆ โอเคค่ะทุกคน EP นี้ก็ชนะนะคะ งอ ว้าววันที่2 โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ลาก่อย
I don't plan on dying.